เจเดิบรายงานตัวพี่น้อง โอ้
Wow.
แนะนำสายพันธุ์มะม่วงพี่น้อง เป็นตะปูแห้งพี่น้องสายพันธุ์นี่ไหม โชคอันนั้นพี่น้อง เออหรือบางคนก็เอิ้นสามฤดูเนาะแต่ว่ามันคนละสายพันธุ์อยู่เด้อพี่น้องเด้อ เออเห็นบ่นี่ เป็นระบบแบบว่า หมูเขาสุกหมดแล้วหมูเขาหมดแล้วพี่น้อง แต่ว่าเฮายังได้กินเด้อพี่น้องเด้อได้ขายราคาแพงพร้อมเด้ช่วงนี้ <laughs> โอ้ยช่วงนาเขาออกหลายๆมัน มันก็ออกอยู่พี่น้องนี่มันออกแบบระบบแบบว่าทวายนะพี่น้องเนาะ คือมีหลายรุ่น ในต้นเดียวกันนะพี่น้องนี่ สุกแล้วก็มีนะพี่น้องรุ่นรุ่นมันสุกไปกับสุกพ่อโมก็มี เออแต่ว่ามันก็เป็นอีกพี่น้อง นี่หมากน้อยก็มีหลายรุ่น รุ่นนี้กำลังเก็บพี่น้องนี่ โอ้รู้สึกรู้ไอ รสชาติหอมหวานพี่น้อง มีมีหอม หอมนี่เป็นเอกลักษณ์เลยล่ะหอมตาหอมแบบน้ำเลยกึบเข้าไปหอม เออพี่น้องตามด้วยหวานพี่น้อง หอมหวาน สุกเต็มที่จะสีสวยๆสิพี่น้องขนาดบ่ได้ห่อได้นี่พี่น้อง สีเหลืองสดใสดีอยู่ เออบ่ได้ห่อ ขั้นห่อนี่สีมันจะงามกว่านี้ เออช่วงนี้แมงวันท้องหลายพี่น้องต้องรีบเก็บ เออนี่พี่น้อง อันเป็นดอกก็มีด้วยนั่นนั่นนั่นเป็นดอก นั่นดอกมันพี่น้อง เป็นหมากน้อยก็มีพี่น้องนี่ เออรุ่นทัดไปก็มีอีกเด้ โอ้ยังวะนี่นี่รุ่นทัดไปอีกพี่น้อง เดี๋ยววะ นี่ต้นเดียวกันไหม นาปลูกพี่น้องต้นพันธุ์กับว่าแพงนะพี่น้องนะ ไปเบื้องต้นนั่นนั่นนะยังเห็นชัดได้พี่น้อง นี่ต้นนี้ หลายรุ่นที่กันพี่น้อง ต้นนี้ทั้งสามสี่รุ่นพี่น้อง รุ่นนี้เริ่ม เริ่มจะเปรี้ยวพี่น้องนี่นี่ กินสมกินยังได้พี่น้อง นี่ก็รุ่นเออ อัน รุ่นนั้นปสี่ปห้าพี่น้องนี่ เออรุ่นประถมก็มีแล้วหุ่น นี่ ออกมาใหม่อีกพี่น้องนี่ดอก เจ้าแห้งเด้ นี่ต้นเดียวเด้ เออนี่รุ่นนี้ก็สิแก่แล้วพี่น้องนี่ นี่ โอ้หนาปลูกแห้งพี่น้อง บ่ต้องเฮ็ดสารบ่ต้องเฮ็ดหยังพี่น้องเป็นลักษณะประจำพันธุ์ของเขาเนาะ เขาจะออกลูกแบบทวายนะพี่น้อง แบบลูกแบบหลายรุ่นในต้นในในในต้นเดียวกัน เดี๋ยววะ อยากให้ปลูกกันพี่น้อง นี่โอ้กำลังติดผลหน่อย กำลังติดผลเหล็ก นี่ เออมันมีความพยายามหลายพี่น้องสายพันธุ์นี่ลักษณะการความพยายามของมัน นี่เบื้องจากนี้ก็ได้นี่ ไอตัวนี้มันจะบ่ติดแต่ว่ามันก็มาออกมาอีกพี่น้องถือแมลงกินเนาะ ถือแมลงกินอีกมันก็จะออกมาอีกพี่น้องนี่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 รุ่นใหม่มัน <laughs> เห็นบ่ ความพยายามมันสูง โอ้เป็นบักม่วงที่มีความมานะหลาย เป็นตะปลูกพี่น้อง ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ อัน กินช่วง มันสุกกินสุกก็ได้กินดิบก็ มีความเปรี้ยวเอาไปใส่ ประกอบอาหารหรือว่าไปก้อยก้อยหมูก้อยง่วงสิพี่น้อง เอาไปมีรสชาติเปรี้ยวเนาะ อันต้นหมากดิบมันนะครับหมากสุกมันก็จะหวานหอมพี่น้อง แจ๋วแห้ง ไปก่อน โอ้ได้หลายแห้งตัวนี้นะ